จ้าเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ บทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000
มาเริ่มกันที่การบวกจำนวนที่มีหลายหลักและมีการทด คุณครูยกตัวอย่างให้กับเด็กๆดูนะคะ 306,547 บวกด้วย 92,312 นั่นเองจะได้เท่าไหร่ เวลาบวกนะคะ ให้นักเรียนตั้ง เลขหลักประจำหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักพันตรงหลักพันนะคะ ให้ตรงให้ครบจนครบจำนวนของตัวเลขนะคะ และคำตอบก็ออกมาแล้วนะคะ 398,859 นั่นเอง และที่สำคัญเวลานักเรียนตอบนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ คำตอบจะต้องเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ 386,547 บวกด้วย 92,382 นั่นเอง การบวกของจำนวนนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นมีตัวทด นะคะ เวลาเราบวกเลขนะคะ ถ้าเราบวกแล้วมันเกิน 10นะคะ หรือ 10 ขึ้นไป เราจะต้องทดไปฝากไว้ตัวข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะให้บวกตัวข้างหน้าอีกนะคะ และคำตอบก็ออกมาแล้วนะคะ 478,929 นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะตอบเป็นเลขไทย นะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ สงสัยตรงไหนเอ่ย นะคะ ที่สำคัญการบวกนะคะ นักเรียนจะต้องดูหลัก ให้ตรงกัน เวลาบวกนะคะ การบวกทุกครั้ง ให้ดูหลัก เป็นสำคัญเลยนะคะ ถ้าหลักไหนที่ไม่มีตัวบวกก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้า ให้เราดึงลงมาข้างล่างเลยค่ะ แต่ถ้ามีตัวทดอยู่เราต้องบวกกับตัวทดนะคะ เราจะมาดูการบวกนะคะ ตัวอย่างการบวกเราต้องทำเยอะๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งๆนะคะ ครูให้จำนวน 359,530 บวกด้วย 97,437 นะคะ นักเรียนช่วยกันบวกสิคะ นักเรียนดูนะคะ สังเกตเลขนะคะ ครูจะตั้งหลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน หลักหมื่นตรงหลักหมื่นและหลักแสนตรงหลักแสนนะคะ เวลาเราหาคำตอบออกมานะคะจำนวนเลขจะตรงกัน นักเรียนสังเกตจะมีตัวทดด้วยเห็นไหมคะ9บวก7ได้16เราก็ใส่6ทดด้วย1นะคะ ก็จะเป็น5บวก9ได้14บวกกับตัวทด1เป็น15เห็นไหมคะ ก็ยังทดอีกไปข้างหน้านะคะ เราจะต้องทดไปทางด้านซ้ายนะคะ เป็น3 3ไม่มีตัวบวกก็บวกตัวทดนะคะ ดึงลงมานะคะ ก็จะได้คำตอบ นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างที่คุณครูให้มาให้นักเรียนฝึกทำนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำตอบให้แค่4คำตอบที่เหลือเด็กๆลองไปทำดูนะคะ มาดูการบวกแบบประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ โจทย์ที่เขาให้มานะคะ ก็คือหมู่บ้านเกสรเนี่ยประกาศขายบ้าน2หลัง หลังแรกราคา 2,899,999 บาท หลังที่2ราคา 1,980,000 บาท บ้านทั้งสองหลังรวมกันราคาเท่าไหร่ นั่นคือโจทย์กำหนดให้เรานะคะ ทีนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ ก็จะเป็นเลข2จำนวนเอามารวมกันนั่นเองนะคะ ก็คือการบวกนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ส่วนวิธีทำนะคะ เราจะเอาข้อความเนี่ยที่มาจากโจทย์นะคะ เพื่อมากำหนดให้ มีตัวเลขออกมาให้เราและมีหน่วยด้วยนะคะ วิธีทำก็คือหมู่บ้านเกสร ขายบ้าน หลังแรกนะคะ ราคา เท่านี้บาทนะคะ ขายบ้านหลังที่สองเท่านี้บาท เราก็เอาสองจำนวนนี้มาตั้งบวก บ้านทั้งสองหลังขายรวมกัน ได้เท่าไหร่ ก็คือคำตอบจากการบวก การบวกเราจะต้องตั้ง เลขประจำหลักให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ
ซื้อเตาเผาเพิ่มอีกเตาหนึ่งนะคะ
นักเรียนลองสังเกตนะคะ
ราคาค่าสร้างเมรุ
เวลาเราเขียนข้อความนะคะ
คือตอนนี้ก็จะได้แล้ว เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปวัดราชประชาธรรมจะเผาศพได้
เขียนข้อความจาก โจทย์ปัญหา
2 ศพในเวลาเดียวกัน
ถ้ามันยาวเกินไปนักเรียนสามารถตัดออกได้เพื่อให้
คุณสิริพันธ์นะคะวัดจะเผาศพได้เป็นเวลามากกว่าฝาท่อและใช้เวลาในการทำวัด
สมุดเราเนี่ยเขียน
ไม่ใช้รถรับศพมูลนิธิสนับสนุน
พอนะคะเพราะถ้ามันยาวเกินไปสมุดเราจะไม่พอเดี๋ยวเลขเราก็จะตกเพราะฉะนั้นการเขียนนะคะ
แล้วก็หมอวัดคุณครูพระครูกิตินิรุต
เราจะต้องย่อให้เป็นนะคะ โอเคนะคะ นักเรียนทุกคนเข้าใจนะคะ